ในคลิปนี้ผมจะมาแชร์ สิบ แอปที่ผมใช้แล้วชีวิตผมโคตรจะดีขึ้นมากๆเลยนะครับ แล้วผมมั่นใจว่ามันจะต้องมีอย่างน้อยสักหนึ่งแอปอะที่คุณอยากโหลดไปใช้แน่นอน ซึ่งผมอะจะแบ่งแอปเป็นหมวดหมู่เอาไว้นะครับ ก็คือหมวดของการพัฒนาตัวเอง หมวดของการจดโน้ต การจัดการเวลา จัดการเงิน แล้วก็เรื่องของการจัดการการออกกำลังกาย มาเริ่มที่หมวดพัฒนาตัวเองกัน แอปแรกเนี่ยนะครับ แอปเนี้ยเป็นแอปที่ทำให้ชีวิตผมดีขึ้นมากที่สุดในบรรดาแอปทั้งหมดเลย คือแอป Refocus แอปนี้นะครับใช้สำหรับบล็อกโซเชียลมีเดียไม่ให้เล่นโซเชียลเกินเวลาที่กำหนด คือคุณสามารถบล็อกเป็นช่วงเวลาก็ได้ครับ อย่างเช่นห้ามเล่นเกินสามทุ่ม หรือว่าจะบล็อกเป็นเวลารวมๆในแต่ละวันก็ได้ครับ อย่างเช่นวันหนึ่งห้ามเล่นเกิน สี่สิบห้า นาที ซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องห่วงเลยนะครับว่าพอบล็อกไปแล้วอ่ะมีคนทักมาคุณจะไม่เห็นแชท เพราะยังไงต่อให้คุณนั่งรอเขา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเขาก็ไม่ทักคุณมาก่อนอยู่ดี เพราะงั้นอ่ะบล็อกไปเลยก็ไม่ต่างกัน ที่สำคัญคือมันบล็อกแอปนอกเหนือจากโซเชียลมีเดียได้ด้วยนะครับ Netflix YouTube อะไรเงี้ย ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากเล่นให้น้อยลงก็บล็อกได้หมดเลยเหมือนกัน ถ้าคุณรู้สึกว่าช่วงนี้เล่นโซเชียลเยอะหรือว่าชีวิต toxic เนี่ยครับโหลดแอปนี้มาเป็นแอปแรกเลย แอปต่อมานะครับถ้าคุณมีปัญหาเรื่องความขี้เกียจหรือว่าความขาดวินัยเนี่ยแอปนี้จะเหมาะกับคุณมากๆนะครับชื่อว่าแอป Forte มันเอาไว้จดบันทึกนิสัยที่คุณอยากทำสม่ำเสมอนะครับอย่างเช่นอ่านหนังสือออกกำลังกายนั่งสมาธิอะไรเงี้ยมันจะมีกราฟเป็น heat map นะครับขึ้นมาให้คุณเห็นเลยว่าสิ่งที่คุณบอกจะทำจะทำทุกวันอ่ะคุณได้ทำมันจริงๆไหมคุณทำวันไหนวันไหนไม่ได้ทำถ้าใครอยู่ในสาย tech อะครับมันจะเป็นคล้ายๆ GitHub อะถ้าวันไหนคุณทำสิ่งที่ตั้งใจไว้มันก็จะมีสีขึ้นมา ถ้าไม่ได้ทำนะครับมันก็จะว่างเปล่า ดังนั้นถ้าวันไหนคุณไม่ได้ทำนะครับมันก็จะเว้นช่องว่างไว้ คุณก็จะรู้สึกผิดมันเป็นเหมือนจิตวิทยาทำให้คุณอยากมีวินัยมากขึ้นอะแอปต่อมานะครับคือ How We Feel มันเป็นแอปเอาไว้สำหรับบันทึกอารมณ์หรือว่าความรู้สึกของคุณในแต่ละวันนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่ว่ามีน้อยคนนะครับที่ทำแบบนี้ ยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนง่ายเนี่ยผมยิ่งแนะนำให้ใช้แอปนี้เลย เพราะเวลาคุณมาบันทึกอารมณ์ใช่ไหมครับคุณจะสังเกตตัวเองได้ง่ายขึ้นอะว่าเวลาคุณโกรธคุณเศร้าคุณ happy อย่างเงี้ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ ซึ่งมันมีอารมณ์ให้เลือกเยอะหลากหลายมากนะครับคือมันรองรับคุณได้หมดทุกอารมณ์จริงๆแถมมันมีช่องให้บันทึกด้วยนะครับว่าการที่คุณรู้สึกแบบเนี้ยมันเป็นเพราะว่าอะไรคุณก็บันทึกลงไปได้นะครับอย่างเช่นมีน้ำแดงแต่กินน้ำส้มอุอิคุคิเศร้าจังอะไรเงี้ยก็ว่าไป แล้วในแต่ละเดือนนะครับมันก็จะมีสรุปให้คุณดูด้วยว่าเดือนที่ผ่านมาช่วงไหนของวันเช้ากลางวันเย็นเนี่ยคุณรู้สึกอะไรบ่อยๆ หรือว่าวันไหนของสัปดาห์เสาร์อาทิตย์หรือเปล่าที่ทำให้คุณเศร้าบ่อยๆ มันเป็นเพราะอะไรมันก็จะมีบอก แล้วพอคุณมาบันทึกบ่อยๆเข้าครับคุณจะเริ่มรู้แล้วว่าสถานการณ์ไหนที่มันทำให้คุณรู้สึกเศร้า สถานการณ์ไหนที่มันทำให้คุณโกรธสถานการณ์ไหนที่ทำให้คุณ happy คุณก็จะได้เลือกเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ได้ถูก หมวดต่อมานะครับเป็นแอปสำหรับจดโน้ตจดบันทึกเนี่ยนะครับซึ่งจะเป็นแอปอะไรไม่ได้นอกจาก Notion แอปเนี้ยเป็นแอปจดโน้ตที่ดังมากนะครับด้วยความที่มันสามารถออกแบบพื้นที่การจดโน้ตของตัวเองได้ค่อนข้างอิสระ คนก็เลยสนใจแอปนี้กัน แล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะใช้แอปนี้เพื่อจัดการชีวิต แต่ว่าสำหรับผมอะเมื่อก่อนผมก็ใช้แอปนี้จัดการชีวิตเหมือนกัน เช่นเขียน to do list บันทึกนิสัย จัดการเวลาอะไรเงี้ย แต่พอใช้ใช้ไปเนี่ยผมรู้สึกว่าแอปเนี้ยมันไม่เหมาะกับจัดการเวลาเท่าไหร่ มันเหมาะกับจดโน้ตซะมากกว่าสำหรับผมนะ หลังๆผมก็เลยใช้แค่จดสรุปพอดแคสต์สรุปหนังสือ หรือว่าจดโน้ตเกี่ยวกับลูกค้าหรือว่านักเรียนที่ผมสอนทำ YouTube เนี่ยผมเลยให้แอปเนี้ยอยู่ในหมวดจดบันทึกแทน ต่อมานะครับเป็นแอปในหมวดจัดการเวลานะครับซึ่งแอปแรกที่ผมใช้ในการจัดการเวลาเนี่ยก็คือแอปที่ชื่อว่า Todoist มันเป็นแอปสำหรับทำ To Do List นี่แหละนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ To Do List แบบปกติ ส่วนตัวผมอ่ะจะใช้หลักการ To Do List แบบใหม่ หลักการเนี้ยนะครับ To Do List ของคุณอ่ะมันจะไม่ใช่แค่มาจดสิ่งที่ต้องทำแล้วก็ขีดฆ่าไปวันๆเฉยๆ แต่มันจะเป็นการทำ To Do List ที่ตรงกับเป้าหมายชีวิตของคุณมากขึ้น และพอเป็นแบบเนี้ยมันจะทำให้คุณมีโอกาสทำงานได้เยอะมากขึ้น แล้วก็เสร็จไวขึ้นในแต่ละวัน ซึ่งผมเคยทำคลิปแชร์หลักการนี้ไว้แล้วนะครับ ลองไปดูได้ แต่ที่ผมจะบอกก็คือแอป Todoist เนี่ยนะครับมันตรงกับหลักการ To Do List แบบใหม่ที่ผมใช้อยู่เพราะว่าฟีเจอร์ต่างๆของมัน เช่นมันสามารถตั้งได้ว่าสิ่งที่ต้องทำแต่ละอย่างเนี่ยอันไหนสำคัญมากสำคัญน้อย อันไหนต้องทำเมื่อไหร่กี่โมง แบ่งหมวดหมู่ได้ด้วยว่าสิ่งที่ต้องทำแต่ละอย่างเนี่ยมันตรงกับเรื่องไหนในชีวิต แล้วก็สามารถซอยเป้าหมายใหญ่ๆอะครับให้มันเป็นสิ่งที่ต้องทำย่อยๆลงมาได้ พอเห็นแบบนี้มันก็จะรู้สึกว่าเออสิ่งที่เราต้องทำอะมันง่าย มันก็จะกระตุ้นให้อยากทำมากขึ้น จริงๆมันมีหลายอย่างมากกว่านี้อีกนะครับคุณลองโหลดมาใช้ดูได้ และแน่นอนนะครับถ้าพูดถึงแอปจัดการเวลาก็ต้องมีแอปปฏิทิน ซึ่งคนส่วนใหญ่จะใช้แอป Google Calendar กัน แต่ว่าสำหรับผมอะหน้าตามันไม่มินิมอลพอ ดังนั้นแอปที่ผมใช้เป็นปฏิทินเนี่ยจะใช้แอป Notion Calendar ผมใช้แอปนี้แค่เพราะสีสันหน้าตามันเนี้ยบกว่า มันมินิมอลกว่าแค่นั้นเลยจริงๆ อ๋ออีกอย่างก็คือมันสามารถเชื่อมกับ Notion ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณจัดการชีวิตจัดการเวลาไว้ใน Notion อย่างเงี้ย พอคุณเอามาลิงก์กับ Notion Calendar สิ่งที่คุณวางแผนไว้ใน Notion นะครับ มันจะมาขึ้นไว้ในปฏิทินให้คุณด้วยอัตโนมัติเลย แอปจัดการเวลาอันต่อมา ปกติเนี่ยคนส่วนใหญ่จะทำบัญชีการเงินใช่ไหมเงินเข้าเงินออกเท่าไหร่ก็จดหมด แต่ไม่ค่อยมีใครทำบัญชีเวลาเลยทั้งที่คุณก็รู้ว่าเวลาเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุด ดังนั้นถ้าคุณอยากเริ่มทำบัญชีเวลาเนี่ยจดบันทึกว่าคุณใช้เวลาไปกับอะไรเท่าไหร่บ้าง ผมแนะนำแอป Timelines เวลาคุณเริ่มทำอะไรสักอย่างเนี่ยคุณก็มากดจับเวลาในแอปนี้ พอทำเสร็จก็กดหยุดสุดท้ายในแต่ละวันเนี่ยมันจะมี Data สรุปมาบอกคุณเลยว่าวันทั้งวันเนี่ยคุณใช้เวลาไปกับอะไรเท่าไหร่บ้าง แล้วมันจะทำให้คุณจัดการเวลาได้ดีขึ้น ซึ่งถ้าคุณอยากรู้จักเทคนิคการจัดการเวลาอื่นๆ คุณลองไปดูคลิปนี้ได้นะครับผมแชร์เทคนิคจัดการเวลาที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้เอาไว้ และถึงแม้ผมจะแนะนำแอป Timelines นะครับแต่ว่าก็มีอีกแอปหนึ่งที่ผมใช้ทำบัญชีเวลาด้วยเหมือนกัน ชื่อว่าแอป วาย พี ที แอปนี้นะครับน้องที่รู้จักแนะนำมา มันเป็นแอปที่ออกแบบมาสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่กำลังเตรียมสอบโดยเฉพาะ ดังนั้นอ่ะมันจะต่างกับแอปเมื่อกี้ตรงที่แอปเนี้ยพอคุณกดจับเวลาปุ๊บมันจะบล็อกแอปอื่นๆในโทรศัพท์คุณไปหมดเลยสำหรับนักเรียนนักศึกษาแบบนี้มันเลยทำให้เขามีสมาธิกับการอ่านหนังสือมากขึ้น แต่สำหรับผมเนี่ยผมจะใช้แอปเนี้ยสำหรับบันทึกเวลาตอนที่ผมทำงาน เพราะว่าพอมันบล็อกแอปอื่นๆไปด้วยหมดเนี่ย มันก็ทำให้ผมมีสมาธิในการทำงานมากขึ้น เป็นการบล็อกสองต่อจากแอปบล็อกโซเชียลอีกทีนึง เพราะว่าบางทีคือบล็อกโซเชียลไปแล้ว แต่แบบเราก็ยังแอบไปเล่นแอปนู้นแอปนี้ที่มันไม่ใช่โซเชียลอ่ะแล้วก็ไปเสียเวลาได้อยู่ดี เพราะงั้นถ้าใช้แอป วาย พี ที เนี่ยมันบล็อกหมดเลย อีกอย่างที่ผมชอบเกี่ยวกับแอปนี้เนี่ยก็คือมันทำบัญชีเวลาได้ละเอียดกว่า คือถ้าเป็นไทม์ไลน์แบบฟรีเนี่ยนะครับมันจะบันทึกได้แค่ สาม อย่างที่ทำในแต่ละวัน แต่ วาย พี ที เนี่ยมันบันทึกได้หลากหลายกว่าเยอะมากนะครับ แถม Data สรุปการใช้เวลาของเราอ่ะผมรู้สึกว่ามันละเอียดกว่าด้วย ลองโหลดไปใช้ดูได้ ต่อมาเป็นแอปในหมวดจัดการเงินนะครับ แอปที่ผมใช้เนี่ยชื่อว่า Money Manager เป็นรูปหมูสีแดงๆ แอปเนี้ยนะครับมันเหมาะกับคนที่มีบัญชีหลายๆ บัญชีมากนะครับ อย่างผมเนี่ยผมมีหลายบัญชีไว้สำหรับทำแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน ไหนจะมีแบ่งเงินไปลงทุนตรงนู้นตรงนี้อีกหลาย ๆ ที่อย่างเงี้ย แอปเนี้ยมันสามารถจดเงินเข้าออกแยกเฉพาะแต่ละบัญชีได้หรือว่าแบบโยกเงินไปมาระหว่างบัญชีอย่างเงี้ยมันก็สามารถบันทึกได้เหมือนกัน ที่สำคัญคือมันตั้งงบแต่ละเดือนไว้ได้ด้วยว่าเราจะใช้เงินกับอะไรไม่เกินเท่าไหร่ แล้วก็มีข้อมูลสรุปรายรับรายจ่ายให้ดูทั้งแบบรายวันรายเดือนแล้วก็รายปีด้วย สุดท้ายนะครับเป็นแอปที่ผมใช้จัดการการออกกำลังกาย แอปเนี้ยคือโคตรดี มันดีถึงขั้นที่ว่ามันใช้ได้ฟรีแหละ แต่ผมยอมจ่ายพรีเมียมทุกปีอ่ะเพราะว่ามันเจ๋งจริง ก็คือแอป Heavy แอปเนี้ยคือคุณสามารถออกแบบโปรแกรมออกกำลังกายไว้ล่วงหน้าได้นะครับ แล้วเวลาที่คุณจะไปออกคุณก็แค่มากดเลือกจากที่คุณสร้างไว้ แล้วเวลามาออกกำลังกาย คุณก็จะเห็นเลยว่าครั้งก่อนที่คุณใช้โปรแกรมเนี้ยคุณยกได้เท่าไหร่ ยกได้กี่ครั้งกี่เซต พอมาสัปดาห์เนี้ยคุณก็จะเพิ่มน้ำหนักได้ถูกนะครับไม่ต้องเดาๆเอา แล้วมันจดบันทึกได้ละเอียดมากนะครับทั้งข้อมูลสัดส่วนของคุณหรือว่าน้ำหนัก volume ที่คุณใช้ในการยกน้ำหนักอะไรเงี้ยมันจดได้หมดเลย แล้วมันจะมีกราฟให้คุณเห็นอะว่าคุณพัฒนาการของคุณอะเป็นยังไงบ้าง อีกอย่างที่ผมคิดว่ามันหล่อดีก็คือ เวลาที่คุณยกได้หนักขึ้นหรือว่าจำนวนเยอะขึ้นอะไรเงี้ยมันจะมีดาวขึ้นมาโชว์บอกว่าคุณทำลายสถิติตัวเองได้แล้วด้วยเท่ดี แถมทุกครั้งที่คุณออกกำลังกายเสร็จเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลสรุปให้ด้วยว่าคุณออกกำลังกายไปนานแค่ไหนใช้น้ำหนักเท่าไหร่โดนกล้ามเนื้อส่วนไหนบ้าง ไม่พอนะครับผ่านไปแต่ละเดือนแต่ละปีอย่างเงี้ยมันจะมีข้อมูลสรุปให้คุณดูด้วยเห็นเลยว่าตัวเองอะพัฒนาการเป็นยังไง นี่แหละก็เป็น สิบ แอปที่ผมใช้จริงๆนะครับแล้วมันช่วยให้ชีวิตผมดีขึ้นมากๆ แล้วก็ถ้ามีแอปไหนที่คุณใช้อยู่แล้วมันดีมากๆเนี่ยนะครับก็สามารถป้ายยาผมกับเพื่อนๆคนอื่นๆในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ผมจะโหลดมาใช้ดูบ้าง